ี่ตรงนี้จับม่อเสด็จนอเจถักตัวรปเปลลุยจอมันตาหนี่นเป็ตัวจำเปนนช่งจนชัวซื้อเตาดานหอเต่ามัวชี้ตน้อกซื้อตัวจำเล็นดัดถูลีนอนองเจยากจับที่มงชงรออยาจบที่เวลุอมันตาเนน่อเวลุอ่อเวลุนรองสงขา này là lúc giòn ta nó qua wow, trở liên nó này là trở liên nó chỉ liên sư liên lão bố thấu cho này cái gì sự nho là nhau ăn được dù lọ là nó dòng bây li. Bây như dòng cá chỉ cho quê thích nó cho bố phải là lúc giò lắm này họ có nó trong đá cho cho con đá lúc mất bắn ta tay thì một cháu sắm nhanh nóng biệt là này chắc không ໝົດຈັກຄົນໃນนິນເຕີເ Trời ơi. ông con sợ chưa? sa chi? xin anh chàng bé làm cho hồn anh bé muốn là để cả thân anh đã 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 hả rồi.

con loại đó con gặp mình con bé nó

Ừ. có có không, là. Ừ. Đó, rồi. Không. Ừ. Ừ. có không. Ừ. Ừ. Phải, có hương mặt mhm chứ gì mong chỗ giống chỗ đó mhm cố gắng hương mhm gặp hết bên trong chỗ đó mhm chỗ đó mhm chỗ đó cái chỗ đó mhm là đó mhm chỗ đó chưa chỗ đó mhm chỗ nó Tất ừ. cả la, mẫu tay gắn mọi người mẫu xíu. Ba Có có mãi có mãi ba có chỗ mãi ba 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 mãi ba

ยังมุดเชมากินขาที่ในเสพทำมมมาเตอเตีนะเกัดทั้งตัวอั้นื้อปลาตวเจ้ะตอเมาเกเจ้าเจ้กัดจก้อนที่กอนทงไอเจ้าหอกอะไรก็ใช้อที่อปลอมอะะกัจิ้งจกเหรอไอ้เจ้าถึงเขาใช้ตอ

โฮเจียอยเจีย่าไปม่วจะมาหมิงจะปโม่เจียนห่งเลา่แล้วเขาจะน้องมากกว่าแล้เขจะนองอ่ะแล้วหลเรอุ่นที่อุ่นดังนี่ะธรรมศาสตร์เดียวันตุูหัวเจบุษนน้อเขาเช็คท่ันเลยไดเก็น่งจ๋ลกน

ก็ต sí. uh, so like ุ the ียตาก็เียอตาแท้จะไล่ต่สไล่ต่สีลวมนูเนี่ยจุดสวะใ่จ๊ะน่วะยอนเลยพ่อไม่ค้าพ่อไม่ค้ามือตุ้ยตานตเป้ซะอมือจโลมือตเป้มือสองจ้าเลยมวยลงยาหอมให้ได้วมาตั้งแต่มือสองเท่่่มือสองเลยเท่าเอาลูกจีพาเลยลูเพอ ไปยาปนนี้จะใช้ไดหรือจะห้หนึ่งมันจะน่าจะเลอะแน่ถลายนะถลายลูลีจะไม่ค้ามันเลี้ยงล้ก็มือส่งท่านี้ลงเจียมเลี้ย่วเทียีนยังงเอ้พ่อเอ้ชช

ชินนาเจ็เไปไ,ไปแล้วไปดูพ่อป้าตาเกย์ขอน้าก็เช็คเกย์ขอน้าพ่อเก้เกย์ขอน้าชักเกจ

对、嗯啊哦，嗯，这是谁啊？哈哈，哈哈哈。嗯，对、嗯。哎，什么什么？我看到了没有？我 <noise> 去。

我逮不到，那给了嗯、啊。嗯，这主播怎么很多都不到？嗯嗯嗯，们看这个，看这看。哎呀。嘿嘿嘿。 chạy thiệt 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 chạy พอเขาเต้นนะปุ๊ด